เอา
อ๋อวันนี้ก็จะไปกิน Sushiro มาคนเดียวนี้ก็เลยว้าวุ่นเลย
เอาผ้าออก เอาผ้าออก
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
อันนี้อะไร
นี่ชาเขียวก็ชง ใส่ชาเขียวลงไปใส่น้ำอุ่นไปหยิบมา ก็หยิบสาหร่ายมากินงาบ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ดูเมนูใหม่ อันนี้หอยโฮตาเตะ กินเข้าไปเคี้ยวแงบแงบแงบ อันนี้ใส่วาซาบิ กับ อะไรก็ไม่รู้ อันนี้กุ้งหวาน งับแล้วก็ดึงหาง ปรูดออกมา อืม อันนี้เป็นเซตทูน่ารวม อืม ใส่ซอสภูเขาเข้าไป อ่ำ ไม่ปิดปากด้วย ปิดเพื่อ ให้กินเข้าไปนี่เป็นปูอัด ไม่ใช่แล้วแซลมอนนี่หว่า อันนี้เป็นไฮไลท์อันนี้คือ
ไม่รู้ โอโทโร่หรือชูโทโร่
ไม่รู้อะ ซูชูโทโร่มั้ง กินอาม อามกินคนเดียวเลยเจ็ดแปดร้อย ตบท้ายด้วยของหวาน
เออเอาของหวานอะไรอะ
ของหวานเป็นไอศครีมวานิลา
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ด้วย อันนี้คือกินไม่หมด